สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็พบกับช่อง Obchey OSK นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะอบอ่ะคือสงสัยว่าถ้ามาม่าใช่ไหมเราเอาหลากหลายรสชาติใช่ไหมมารวมกันอ่ะมันจะได้เป็นรสชาติอะไร ซึ่งอบเองก็แบบสงสัยไงก็เลยจะมาทำไปไปกัน ค่ะซึ่งก่อนที่เราจะไปทำกันนะคะ จะมาให้ดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง ตามนี้เลยค่ะ ไปไปทำกัน อ้ำ อยากกินเหรอ เฮ้ย นี่ใส่ลงไป
โอเค เดี๋ยวเส้นขึ้นมาพักก่อนเนาะ อุ้ยร้อนร้อนร้อน เดือด
นี่ค่ะทุกคนหลังจากที่เราเอาเส้นขึ้นมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ผงกันเลยนะคะ นี่
รสชาติจะเป็นยังไงไม่รู้นะคะ แต่หน้าตาก็ออกมาสวยอยู่ โอเค เดี๋ยวไปดูกันตอนที่เสร็จ
ค่ะหลังจากที่เราใส่ผงครบทุกซองแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ นี่โอ้โหสีคือแบบจี๊ดจ๊าดมาก เราอยากรู้ไงว่าถ้าเอามาคลุกเคล้ากันเข้าแบบหลายๆรสชาติใช่ไหมรสชาติมันจะเป็นยังไง วันนี้ก็คือแบบมาทดลอง ซึ่งก็ไม่เคยกินนะคะ แบบเอาแบบหลายรสมารวมกันแบบนี้นะคะ ก็คือหรือว่าจะเข้ากันก็ไม่รู้ ค่ะเสร็จแล้วนะคะสำหรับมาม่าที่เราทำวันนี้ เราไม่รู้ว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราลองมาชิมกันดีกว่าค่ะ ก็คือ อ่าขอชิมเส้นมาม่าก่อน อ่ากลิ่นก็ได้อยู่นะคะ ลองชิมก่อน รสชาติบอกไม่ถูกอ่ะ ไม่เฮียนะ เดี๋ยวลองชิมไหมตากล้องชิมนะ ไป เดี๋ยวเราไปให้เพื่อนชิมกันดีกว่า อ่ะ มาชิม ชิมก่อน คือเราจะมาดู reaction ของเพื่อนกันดีกว่านะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไง ก็คือเราเอาใส่หลายรสชาติมาก อ่ะ กินก่อน ชิม รสชาติเป็นไง โอ้โหอร่อยอร่อยเลย เป็นไง บัดบาชิม ชิม ชิม ชิมดิ
แม่งของเสียไหมชิบหายเลย
อ่ะ ไม่เป็นไรหรอก รสชาติเป็นไง ไม่เพี้ยนนะ ได้อยู่นะ อร่อยนะ
ต้มยำเหรอ
มั้ง อร่อย
มั้ง
อร่อย
มันอร่อยนะคะทุกคนแต่ว่าเผ็ดมากเลยอะ
เป็นไงบ้างคะ
เพื่อนบอกเผ็ดดูเหงื่อดูเหงื่อ เลอะปากมันเลย คือต้องบอกไงว่าไม่เคยสัมผัสรสชาติแบบนี้ คือต้องลอง ต้องลอง อยากแนะนำแนะนำให้ลอง
ทำไมเธอไม่ใส่ใจ
ค่ะทุกคนมาสรุปให้ฟังกันนะคะ หลังจากที่เราเอาสี่รสชาตินะคะมารวมกันนะคะ ก็คือมันอร่อยนะคะ ทุกคนเกินคาดมากๆ แล้วก็เราใส่หมูใส่ไข่ไปด้วยนะคะก็คืออร่อยมากๆเลยนะคะ ก็คือใครที่แบบอยากลองทำเหมือนเรานะคะ ก็ไปทำได้กันนะคะ ค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ ไปละบ๊ายบาย